สวัสดีครับสวัสดีครับนี่พี่ชายทุกท่านนะครับนะ แล้วก็พี่สาวทุกท่านนะครับ วันนี้มารับชมนะฮะวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลาครับมาอัปเดตนะครับ ตอนนี้นะฮะงานเลี่ยมกรอบเลเซอร์นะครับ ที่อัด พ่นทรายแล้วก็เคลือบน้ำยาคาบแก้วก็จะเหลือประมาณไม่มากนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้พี่น้องรับชมครับ วันนี้ก็มีรุ่นมาหน้าปกนะครับนะเป็นรุ่นหน้าปก มหารวยวัดจัดสร้างครับ ก็มีมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมนะครับ เดี๋ยวถ้าสนใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรนะครับสำหรับ EP เช้านี้ครับ เดี๋ยวมาลุยกันรายการที่ 1 กันเลยนะครับพี่ๆนะครับจัดส่งฟรีนะครับ มีเก็บเงินปลายทางได้นะครับพี่นะครับ เดี๋ยวมาดูรายการที่ 1 กันเลยครับ รายการที่ 1 วันนี้นะครับนะมาเป็นรุ่นเหรียญนะครับนาคปกนะครับ มหารวยที่นะครับ เป็นเหรียญของหลวงปู่มหาศิลานะครับ พี่ดูด้านหลังครับ รายการแรกครับมาเป็นเลขค้นเบอร์66ครับนะฮะพี่ดูมวลสารนะครับ นี่ นะฮะเป็นล็อกเก็ตนะครับ รายการนี้เป็นฉากล็อกเก็ตเซอร์ไพรส์ครับนี่ฮะ นี่พี่ดูมวลสารนะครับ ด้านหลังเป็นมวลสารนะพี่นะครับ เลขค้นเบอร์66พี่นะครับ เลขค้นเบอร์66เลขเบิ้ลด้วยพี่รายการแรกเลยครับนี่ สวยๆเลยพี่ชายรายการนี้นะครับ พร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานเลยครับ นี่พี่ดูด้านหน้าอย่างสวยครับนี่ รายการนี้ครับผมขอเพียงแค่ 450 บาทเท่านั้นครับนะฮะผมขอเพียงแค่ 450 บาทเท่านั้นพี่นะฮะสำหรับ EP นี้นะฮะพิเศษให้เลยนะครับ เลขค้นเบอร์66นะครับนะด้านหลังอุดมวลสารแล้วก็มีใบโพนะครับนะเป็นวัดโพศรีสะอาดพี่นี่ฮะของหลวงปู่มหาศิลาเรานี่เองนะครับรายการที่1 450 บาทนะครับ ต่อมารายการที่2ครับนะฮะรายการ2ก็เป็นรายการเดียวกันพี่ชายนะครับ แต่เป็นเลขค้นเบอร์241ครับแต่เป็นเลขค้นเบอร์241พี่ชายนี่ รายการนี้ผมคิดเพียงแค่400 บาทเท่านั้นนะครับ รายการนี้ผมคิดเพียงแค่400 บาทเท่านั้นนะครับ เอาไปบูชาได้เลยพี่ เหรียญสวยๆอย่างนี้ครับเลี่ยมกรอบนะฮะกันน้ำพร้อมใช้งานนะครับนะเก็บมวลสารแบบสวยเลยนะครับ เก็บมวลสารไว้แบบนี้สวยเลยนะพี่นี่ฮะ นะฮะผมว่านะฮะหมดแน่นอนนะครับ ชอบถูกใจหมดแน่นอนนะครับ ครับรายการนี้คิดเพียงแค่400 บาทนะครับ ลองเลือกดูพี่ ส่วนเมื่อกี้เลขเบิ้ลนะพี่นะขอ450พี่นะครับกำไรบางๆพี่ชายนะครับ ติดตามอยู่จะรู้เลยครับนะฮะ นี่ครับ มาแบ่งปันพี่น้องครับนะสวยๆแบบนี้พี่นะครับ มีมวลสารอัดแน่นนะครับนะเข้มขลังนะครับ มาดูกันต่อพี่ชายรายการต่อไปครับ เป็นรายการที่3ครับ รายการนี้ครับผมขอ450 บาทครับ รายการนี้ผมขอ 450 บาทนะครับ ด้านหลังเป็นหลังเหรียญนะครับ ด้านหน้าเป็นล็อกเก็ตพี่นะฮะ1 2 in 1 พี่นะฮะบูชา1ได้2นะครับ นี่ครับ เป็นฉากสีงานะครับนะขาวงาพี่นะครับ องค์พญานาคสีน้ำตาลนะครับ นะฮะองค์พระพุทธสีทองพี่นี่ฮะเลขค้นเบอร์245พี่ชายเลขค้นเบอร์245นะครับนี่โค้ดใบโพนี่ครับนะจุดชี้ตายอนาคตพี่นะครับถ้าดูเก๊ดูแท้นี่ฮะพี่ดูตรงนี้ได้เลยนี่ฮะใบโพนี้สำคัญที่สุดครับมีองค์แท้ไว้นี่พี่นะครอบครองบอกเลยสบายใจได้นะครับรายการนี้450 บาทนะครับเพราะรุ่นนี้วัดจัดสร้างนะพี่ชายนี่ วัดจัดสร้างนะครับมีกล่องพร้อมใช้การันตีพระแท้ให้ด้วยนะครับ นี่ฮะรายการที่3เนี่ย450 บาทนะครับต่อมาเป็นรายการที่4ครับพี่ชาย รายการที่4นะครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงโบราณนะครับนะเลขค้นเบอร์24 1411973นะครับเลขค้นเบอร์193พี่นี่ครับ รายการนี้เนื้อทองแดงโบราณพี่สายคลาสสิกต้องมีเก็บเลยครับรายการนี้คิดเพียงแค่400 บาทนะครับ400 บาทพี่นะฮะแค่กรอบกันน้ำก็150 100แล้วนะครับรายการที่4นะครับ ต่อมารายการที่5ครับพี่ชายนะฮะรายการที่5นะครับ รายการที่5มาเป็นนะฮะนี่อัปเดตให้นะครับตอนนี้เหลือเพียงเท่านี้แล้วพี่นะฮะรายการนี้ครับนะเป็นเลี่ยนกรอบเลเซอร์นะครับนะพับหลังนะครับแล้วก็กันน้ำให้ด้วยนะครับกันน้ำให้ด้วยแล้วก็น้ำยาเคลือบแก้วให้นะครับนี่ น้ำยาเคลือบแก้วลงมาให้พี่ <coughs> นี่ฮะเป็นเนื้อรมดำขุดเงาครับเลขค้นเบอร์644นะครับองค์นี้เลขค้นเบอร์644นะครับนะองค์นี้องค์550 บาทนะครับ550 บาทเท่านั้นพี่นะฮะหลวงพ่อโสธรของปู่มหาศิลานะครับรายการที่5นะครับ550 บาทนะครับอีกองค์หนึ่งครับพี่นะฮะราคาเดียวกันนะครับพี่มาดูเลขโค้ดกันพี่639ครับ เลขโค้ดเบอร์639พี่นะฮะเหลือเพียงแค่2องค์นะพี่นะรูปหล่อร้อยองค์ที่เลี่ยมกรอบเลเซอร์นะครับนะฮะองค์นี้องค์ที่6นะ550 บาทนะครับ ต่อมาองค์ที่7ครับเป็นเหรียญแปดเหลี่ยมนะครับรุ่นเดียวกันพี่นะฮะแต่ทำออกมา2พิมพ์นะครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงนะพี่ชายนะฮะเนื้อทองแดงนะครับเหรียญในพิธีพี่เลขโค้ดเบอร์1269เลขโค้ดเบอร์1269องค์ละ400 บาทนะครับ องค์ละ400 บาทนะครับนะฮะงานแปดเหลี่ยมนะองค์ละ400 บาทยกคู่700เท่านั้นพี่ยกคู่ผมคิดแค่700 บาทเท่านั้นนะครับนี่ มากันองค์ที่8นะครับองค์ที่8เลขโค้ดเบอร์265นะครับเลขโค้ดเบอร์265พี่นะฮะองค์ที่8นะครับเป็นเนื้อรมดำครับ ต่อมาเป็นองค์ที่9ครับพี่ชายนะฮะองค์ที่9นะครับมาดูเลขโค้ดกันพี่องค์ที่9เลขโค้ดเบอร์274ครับเลขโค้ดเบอร์274พี่องค์นี้นะฮะนี่ฮะเคลือบแก้วทุกองค์พี่นะฮะแล้วก็เป็นกรอบเลเซอร์พับหลังให้เดินเหมือนกรอบทองเลยนี่ สวยๆเลยพี่กรอบเลี่ยมกันน้ำให้เร็วนะเล่นกันน้ำเร็วเรียบร้อยแล้วพี่นะฮะนี่ฮะนี่องค์ที่9เลยพี่นะฮะ ต่อมาองค์ที่10ครับเป็นเนื้อรมดำอีกองค์นึงพี่ชายเลขโค้ดเบอร์207ครับเลขโค้ดเบอร์207พี่ นี่ครับเลขโค้ดเบอร์207นะฮะนี่เนื้อรมดำนะครับนี่องค์ที่10นะครับนะพี่ชายองค์ที่10นะครับ ต่อมาองค์ที่11ครับพี่ชายนะครับองค์ที่11นะครับเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารผิดนะฮะ นี่ เลข code number นะฮะเลข code number 82832ครับนะฮะเลข code number 832พี่ชายนะครับรายการนี้รายการที่11นะครับ ต่อมารายการที่12ครับนะฮะนี่ฮะหน้าคมๆที่สวยพี่นี่ฮะหน้าคมๆที่สวยนะพี่ นี่ฮะรายการที่2พี่เลข code number 83875นะครับเลข code number 875นะครับตอกโชว์นะครับนี่875นะครับรายการที่12นะครับองค์ละ400บาทจับคู่700บาทเท่านั้นพี่ชายนะครับจับคู่เพียงแค่700บาทเท่านั้นนะครับ นะฮะมาลุยกันต่อพี่ชายรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่13ครับ รายการที่3ครับเป็นสมเด็จทรงไก่พี่เลข code number นะครับเลข code number 516นะครับนี่ครับเศรษฐีพันล้านนะครับเป็นสมเด็จทรงไก่เหรียญโลหะหลวงปู่นะครับพิมพ์แปดเหลี่ยมนี่ นะครับองค์นี้เพียงแค่300บาทนะครับยกคู่เพียงแค่500นะครับยกคู่เพียงแค่500บาทนะครับ นี่องค์ที่2นะครับเลี่ยมออกกรอบสีขาวงานนี่ครับเลี่ยมกรอบสีขาวงานพี่เลข code number 831ครับรายการนี้ออกผิวไฟครับรายการนี้ออกผิวไฟนะพี่องค์ที่4ออกผิวไฟเลยนะครับ ต่อมาองค์ที่15ครับรายการนี้เรียบกรอบพายทองให้นะครับเป็นเนื้อทองแดงโบราณนะครับเลข code number 1125นะครับเลข code number 1125นะพี่นะฮะรายการนี้รายการที่15นะครับนี่ เศรษฐีพันล้านครับสวยๆพี่งานคลาสสิกนะฮะใครชอบพี่ไปบูชาได้เลยพี่นะฮะองค์ละ300บาทเท่านั้นเองพี่หน้าพระแท้นะครับนะพี่ดีก็ไปซื้อพระเก๊นะครับพี่นี่ครับพระแท้นะครับนะเปิดแบ่งปันพี่น้องพร้อมเลี่ยมผมใช้งานกันแล้วครับเป็นรายการจองนะพี่รายการนี้เป็นรายการจองนะครับนะฮะนี่รายการที่15ครับต่อมารายการที่6ครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟพี่โอ้โหองค์นี้นะฮะสีไฟเลยครับนี่เลข code number 2237นะครับเลข code number 2237นะครับ นี่นะครับรายการที่16นะครับนี่16นะครับ สวยมากพี่นะ16นะครับ ต่อมาเป็นรายการเอาไปรุ่นเองนะครับนะ เอาไปรุ่นเองก็มีนะพี่นะฮะไปหนึ่งนะครับ อันนี้แบบเอาไปรุ่นเองนะครับเป็นสมเด็จทรงไก่นะพี่ นี่แบบนี้เป็นรุ่นเองพี่นะฮะ200 บาทนะครับ200 บาทล้มส่งให้นะครับไปรุ่นเลขเองรุ่นรายการเองครับนี่ ฮะ รุ่นฝังพลอยรุ่นลงยานี่ครับรุ่นสีผิวนี่ฮะพี่รุ่นได้เลยครับนี่ฮะสมเด็จทรงไก่นะซีลเดิมมีโลโก้วัดชัดเจนพี่200 บาทนะพี่ชายนะครับรายการนี้รายการที่17นะครับ200 บาทนะครับ ต่อมารายการที่18ครับรายการที่8เป็นเนื้อมหาชนวนโบราณพี่ลุ้นต่อโค้ดนำเลิกลุ้นหน้ากากเงินองค์พระ9องค์ไก่9องค์นะครับนี่รายการที่นี้ฮะ อันนี้นะครับอันนี้300 บาทนี่ฮะเนื้อมหาชนวน300 บาทพี่นี่ เอาไปลุ้นได้เลยพี่นะฮะลุ้นได้เลยพี่นะอันนี้รายการที่18นะครับพี่ชายเอาไปลุ้นได้เลยนะครับซีนเดินจากวัดพี่นะโลโก้วัดชัดเจนพี่มีการติด นี่ครับสมเด็จสงกรานต์เนื้อมหาชนวนนะพี่นะรายการนี้พี่นะรายการที่18นะครับ ต่อมารายการที่19ครับ รายการที่19นะครับมาเป็นรุ่นนี้พี่ชาย นี่ฮะเป็นเหรียญศิลาภรณ์มหามงคลพี่นะครับเป็นเหรียญพระพุทธิราชนะครับของหลวงปู่มหาศิลานี่ครับรายการที่19นะครับองค์นี้350 บาทนะครับ350 บาทเหลือองค์เดียวแล้วพี่นะฮะเหลือองค์เดียวเลยครับนะฮะ นี่ฮะอันที่19เลยครับ ต่อมาเป็นรายการที่20ครับ รายการ20เป็นเหรียญพญาครุฑนะฮะนี่เป็นรุ่นโชคพญาครุฑนะพี่นะองค์ละ350 บาทนะครับ นี่ฮะ ปกติ400พี่นะ EP นี้พิเศษให้นะครับ นี่ฮะ นี่นะครับ องค์ที่20นะพี่พญาครุฑนะองค์ละ350 บาทเป็นรุ่นโชคได้เลยนะครับ3รุ่น 1,000 บาทนะครับนี่ฮะ ต่อมาเป็นรายการถัดไปครับพี่ชายนะครับรายการที่21นะครับ รายการ21ครับเป็นเหรียญนะฮะพรหมประสิทธิ์นะครับนี่ เหรียญพรหมประสิทธิ์นะครับ พรหมประสิทธิ์นะฮะ พรหมประสิทธิ์คิดรุ่นละ300 บาทพอพี่ชายรุ่นละ300 บาทพอนะครับนี่ พิเศษให้ EP นี้นะฮะพรหมประสิทธิ์นะครับรายการ21นะครับ300 บาทนะครับ ต่อมารายการ22ครับรายการ22เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับนะเป็นของปู่มหาศิลารุ่นมหาบารมีที่เมื่อกี้เรียบกรอบนะพี่นะครับเป็นรายการลุ้นโชคพี่นะฮะEP นี้คิดเท่ากันพี่นะครับคิดพิเศษเท่ากันครับ นี่ องค์ละ300 บาทนะครับนะพิเศษให้นะครับถ้า EP นี้นะครับ ทั้งหมดแล้วที่พี่นะเลยก็แบ่งปันพี่น้องไปครับสำหรับเช้านี้นะครับนี่ฮะรายการ22นะครับนะฮะ ต่อมารายการที่23ครับ รายการ23สักครู่พี่ชาย รายการ23ครับนี่ เป็นรุ่นสารพัดนึกพี่นะฮะเหลือแค่นี้แล้วนะครับ นี่ครับ350 บาท สารพัดนึก350 บาทพี่นะฮะการ23นะครับหลวงปู่มหาศิลาเสกด้วยนะครับนะ ต่อมาการ24ครับ24เป็นหลวงพ่อโสธรนะครับเป็นเนื้อกระไหล่เงินนะพี่นะไม่มีกรอบไม่มีใส่กรอบนะครับไปลุ้นได้ลุ้นเลขได้เลยนะครับองค์นี้ นะฮะ นี่550 บาทนะครับองค์นี้550 บาทนะครับเนื้อกระไหล่เงินนะครับพ่นทรายขุดเงานะครับนี่ รายการนี้นะครับนะรายการ24นะครับ ต่อมาการ25ครับนะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะรุ่นเรื่องสมณศักดิ์นะครับเป็นหลวงปู่มหาธิรานนะฮะได้เมตตาพุทธาภิเษกให้นะพี่นะฮะนี่หลวงพ่อเงินวัดเขาอ้อนี่ครับองค์นี้นะพี่นะ350 บาทนะครับ310 บาทนี่พี่ดูฝั่งตะกรุดนะฮะ นี่หน้ากากชุบทองหน้ากากสมเด็จชุบทองพี่อุดตัวหน้าอีกโอ้โหพี่310 บาทพี่บูชาได้เลยนะครับรุ่นเรื่องสมณศักดิ์ด้วย นะครับ ต่อมาการ26ครับนะ26องค์นี้นะครับ200 บาท250 บาทนะครับ250 บาทนะฮะยกคู่400พี่เอาไปยกคู่400พี่หลังจากนี้ยกคู่400นะครับ250 บาทนะครับ นี่250 บาทนะครับ นี่27นะครับรายการ27นะครับ ต่อมาการ28นะครับรายการสุดท้ายพี่นะครับนี่ ยกคู่400พี่ในโค้ด56นะ ยกคู่400นะครับ สององค์องค์ละ250ยกคู่400นะครับนี่ฮะวันนี้ก็มีมาแบ่งปันพี่น้องนะครับ28รายการชอบถูกใจรายการไหนสามารถปิดคำได้เลยนะพี่ยังไงวันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยพี่ขอบคุณมากๆครับ